สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเจอกันในคลิปที่2นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายมัดรวม3นอยนะครับพี่ๆเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่5นะครับกันยายน 2567 ก่อนไปรับชมนะครับเนาะก็ฝากคำเตือนพี่ๆทุกท่านนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทุกๆแนวทางนะครับที่ ทำลงให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนั้นทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะแนวทางก็มีหลุดมีเข้านะครับรอบไหนชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับ เมื่อวานนี้ผมให้0กับ6นะครับพี่ๆเนาะให้0กับ6รู้สึกว่า0นี่เข้ามาเป็นแค่หลักร้อยรอบเดียวเนาะแต่ว่า6นี่มา2รอบนะครับ พิเศษนะครับ016กับ21นะครับพี่ๆรอบนี้ใครเอา6ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่6116นะครับผมแล้วก็ท่านใดที่จะวินเลขตารางนะครับแตก3ตัวนะครับ0เนาะ16นะครับส่วนตัวเจาะเนี่ยผมให้607เนาะกลายเป็น016นะครับ ส่วนฮานอย ปกติผมเขียนลืมเขียนตัวนี้นะครับพี่ๆ ลืมเขียนหัวข้อเนาะ ลืมเขียนหัวข้อของผลนะครับ ส่วนผลฮานอยปกตินะครับ63565นะครับพี่ๆของเรา65ไม่มีเนาะใครเอา6ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่65นะครับมาสายรูดนะครับรอบนี้ ฮานอย VIP นะครับ937 93791นะครับรอบนี้ของเราไม่มีนะครับพี่เนาะ ขาดตัวประกบคู่นะครับพี่ๆสายจับวินก็มาแค่รอบเดียวก็คือในรอบพิเศษเนาะนะครับมา3ตัวกับ2ตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผม แนวทางวันนี้ขอให้ปังๆนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมเนาะก็ ท่านใดเป็นสมาชิกใหม่นะครับผมเนาะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เข้ามาทักทายกันได้นะครับ เลขเด่นตารางวันนี้นะครับก็จะมีในที่เลข4เลข8เลข1เลข3เลข0นะครับพี่ๆแล้วก็ ปิดท้ายด้วยเลข5นะครับ สายวิ่งสายรูดวันนี้ให้วิ่งนะครับให้วิ่งไปที่ ให้วิ่งไปที่เลข3นะครับพี่ๆรูดไปที่เลข4เนาะก็ได้เลขพี่น้องนะครับพี่ๆวันนี้ 30 31 35 38 40 41 45 48นะครับ3ตัวให้ไปที่4 3 8 3 4 0นะครับ38เนาะแล้วก็45นะครับ เลขตารางของเราก็นี่เลยนะครับเลขพี่น้องเนาะ หรือว่าท่านใดที่ไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับสามารถจับเลขวินตารางได้เลยนะครับเนาะแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆในฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะ แนวทางเลขเด่นตารางวันนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับขอให้2ตัวมาเด้งๆปังๆนะครับขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่ให้การติดตามเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับผมกราบสวัสดีครับ